สีนวล สีนวลเป็นยังไงลูกฮะ มารวยลูกเร็วเร็วมารวย มารวย มารวย มารวยขี้งอแงจังเลยทำไมหนูไม่อยากลุกวันนี้ฮะ มารวย นี่สีหมอกอ่ะ อ่ะอ่ะอ่ะโอ้ สีหมอก สีหมอกเป็นไง สีหมอกครับ เป็นไงลูกวันนี้ใครใส่คุ้มให้หนู หืม ใครใส่คุ้มให้หนู ตะโลดใส่คุ้มหล่อให้แล้ว เก่งจังเลยคนเก่งของยาย รู้ไหม ยายรักหนูนะลูก หนูต้อง เป็นเด็กดีนะ เป็นเด็กดีนะครับ สีหมอก สีหมอกก็ถือว่าอ๋อโพหนามาหนุนเลยไอ้ด่างค่ะด่างเอ้ยยายก็รักหนูลูกยายก็รักหนู โอ้ <laughs> ย่านย่าน ฮักสีหมอกหลายกว่าเพิ่นพี่น้องขา แม้แต่สัตว์เลี้ยง นะคะที่อยู่ อ่าความดูแลของแม่ใหญ่กาฬสินธุ์น่ะ เขาก็ย่านกันได้ลื่นได้พี่น้องอันเบาอีหลีค่ะ นะคะอย่างสีนวลนี่แม่ใหญ่กาฬสินธุ์ก็ฮักเขาค่ะสีนวลสีหมอก นะคะพฤษภา นะคะก็ก็ฮักนะคะเฮาก็เอาใจใส่ทุกตัวให้ความฮักทุกตัวค่ะ นะคะ แต่ความรู้สึกของ ของเขานะคะที่เขา ที่เขาอยู่กับเฮาเนี่ย เขาก็ย่านเฮาบ่ฮักเขานะคะ ย่านฮักลื่นอะไรประมาณซิม มารวย มารวยมารวยกินนมเก่งค่ะสองเดือนกว่าๆค่ะพี่น้องค่ะ นะคะนี่คือการพัฒนาการของเขาเป็นหมาที่ อ่า ว่าจังได ใหญ่ไวค่ะพี่น้องค่ะใหญ่ไวกินนมเก่งค่ะ <laughs> กินนมเก่งมากนะคะ กินนมเก่งค่ะ เดี๋ยวเฮาก็ก่อไฟให้เด้อพี่น้อง ก่อไฟ นะคะ นี่ มารวย มารวยสีนวลนะคะ อันนี้อ่า เป็นลูกของ สีหมอก นะคะอืม มารวย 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 เก่งมากลูกเก่งมาก อืม มารวยนะคะกินนมเก่งค่ะ แม่เขา เอ่อโดนเจ้าด่างทับเป็นที่เรียบร้อยละแค่เดือนเดียวค่ะ ออกลูกได้แค่เดือนเดียวเขาก็เป็นสัตว์ นะคะสีอ่าไอ้ด่างก็ทับเป็นที่เรียบร้อยละ อ่าช่วงนี้เฮาก็ต้องใส่พ่อพันธุ์ในคอกนะคะ ในคอกก็คือเอาเอาไอ้ด่างเป็นพ่อพันธุ์นะคะ เป็นพ่อพันธุ์อนาคตต่อไปกันนี่แหละค่ะหนุ่มรอนะคะ <laughs> หนุ่มรอสีหมอกครับ สีหมอกครับ สีหมอกได้สิบเอ็ดเดือนนะคะ เนี่ยย่างเข้าเดือนที่สิบเอ็ดอายุของเขาอ่ะ นะคะก็มีลำตัวสูง อ๋อมีลำตัวยาวนะคะ แล้วก็ก็ก็สูงค่ะนะคะ มา อายุแค่สิบย่างเขาเดือนสิบเอ็ด นะคะเนี่ยเขาก็ถือว่า เขามีลักษณะ เด่นนะคะเป็นผิวสีนวลๆออกสีคือสีหมอกอ่าอ่าลูกหน่วยตาก็จะเป็นสี นวลๆนะคะลูกตาเขาสวยน่ารักมากนะคะสีหมอกครับ นะคะนี่ นะคะ ออกฝรั่งฝรั่งนะคะหน่วยตาก็ออกฝรั่งฝรั่งนะคะ เก่งค่ะเก่งครับเก่งครับยายรักหนูนะลูก มารวยร้องทำไม แมงวันตอมเหรอลูกหื แมงวันตอมเนาะ ก็มีแมงวันน้ำนะคะ โอ้ ไอ้ด่าง ด่างครับ ยายก็รักหนูเหมือนกัน รักทุกเช้า รักทุกเย็นรู้ไหมลูกยายรักหนูนะอย่าดื้อนะลูกนะ ดูแลกันนะลูกนะอยู่ด้วยกัน ไอ้ด่าง เป็นเป็นพ่อพันธุ์นะคะ เป็นหมาหูจักความนะคะ หนูหนู ไอ้ด่าง อย่าดื้อนะลูกนะอยู่ด้วยกันนะ ไอ้หมอกอีกอยู่ด้วยกันนะลูกนะสีหมอกอะนะเออห้ามแกล้งกันรู้ไหมลูกรักกัน นะนี่สิงหา สิงหา สิงหาลูก อ่าพฤษภานะคะพฤษภาเนี่ย นาโหลดเอาไปคือ หญ้าอยู่พุ่นมันสิหลายกว่าอยู่ทางนี้นะคะเราเอาไปอยู่เป็นหมู่อ่า เป็นหมู่ ไอ้วาสนา นะคะเอาไว้คอกควายพะนะ เดี๋ยวมื้ออื่นนี่สิเอาเอามาก่อนเพราะว่า แม่ใหญ่ก็คิดฮอดนะคะเราเอาไปไว้คอกควายค่ะพี่น้อง <laughs> นะคะไป สิงหาครับสิงหาได้ขุมงามนะลูกเนาะ สิงหาครับ สิงหา อืม ยายก็รักหนูนะครับ มา มา ยายก็รักหนูนะลูกนะ อืม สิงหา สิงหาก็รอ ตาใสป้องนะครับ อืม สิงหาก็หล่อนะครับ อืม ลูกแม่สีนวล ลูก ลูกแม่พฤษภาค่ะ ถือว่าโอเคอยู่นะคะ เป็นม้าตัวผู้ เป็นม้าผู้นะคะ คลิปนี้อยู่ในคอกม้านะคะ แม่ใหญ่กาฬสินธุ์ค่ะ ขอบคุณทุกกำลังแรงใจสำหรับพ่อลุงแม่ป้าน้าบ่าวอาวอานะคะ อย่าลืมเข้ามาเบิ่งแล้วก็กดติดตามกดไลค์กดแชร์นะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปนะคะ อันนี้คือการทำงานอีกมุมมุมหนึ่งของแม่ใหญ่กาฬสินธุ์ค่ะนะคะ ขอบคุณทุกกำลังแรงใจ ขอบคุณพ่อลุงแม่ป้า ขอบคุณ เอฟ ซี ทั้งในประเทศและต่างประเทศนะคะ อย่าลืมเข้ามากดติดตามกดไลค์กดแชร์ในการทำคลิปในการทำงานของแม่ใหญ่กาฬสินธุ์นะคะ ลำลาไปด้วยคลิปนี้นะคะ คลิปงามๆยามมื้อแลงมานะคะ กับสีนวลน้องหนูน้อยมารวยนะคะ และสุดหล่อของเฮาประจำฟาร์มในอนาคตค่ะ นั่นก็คือสีหมอกเป็นหมา มารยาทดีมากนะคะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ